เปรี้ยว สุดๆ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กิน ของสดนะครับของสดอีกแล้ว บักม่วง ครับมากินบักม่วงครับ บักม่วงยังไอ้บักม่วงไอ้น้ำดอกไม้ หน่วยหนึ่งนะครับหน่วยหนึ่งเลยมากินแบบ นี่สิเลย อ่ะตัดขวดออกก่อนนะครับพี่น้องเด้อ กินแบบเรียบง่ายครับไม่ไปซอยบางอย่างมากมายครับสับเลยครับสับเลยสับเลย อยากกินส้มครับอยากกินส้ม โอ้เสียงปัดปัดสดๆจากต้นเลยครับ ห้อย กระรอกมันกัดเลยสอยลงมา ต่อยมาครับกระรอกกินไปแล้วคือไอ้นิดนึง แหว่งไปแล้ว สับครับสับกันหน่วยครับ สับกันไปเด้อ เจ็บเพราะสับไปเป็น เพราะไอ้พวกพริกเกลือนเขา ได้แล้วครับ เดี๋ยววางหอยไปครับ เดี๋ยว ใส่ผงชูรสลงไปครับ ผงชูรสเทใส่จานแล้วนะครับโหยๆเลย อยากกินส้มครับกินส้มแก้ง่วง วันนี้แก้ง่วงนะครับ น้ำตาลครับน้ำตาลลงไปเลยโรยๆไปครับโรยๆ ออกหวานๆเนี่ย พวกผักม่วงน้ำของมันเปรี้ยวน้ำตัด น้ำปลาครับ น้ำปลา ปูพื้นไปก่อนครับปูพื้นไปเลย เจิมใส่ไหลเดี๋ยวใส่อีกรอบ แก้วครับแก้วพริกเผาแก้วไอ้ พริกเผา โรยไปครับบ้องไม่ใส่หลายครับเดี๋ยวมันแสบท้อง กินกวาดกินเข่าครับกินเปรี้ยว ม่วงครับ นี่ น้ำดอกไม้ครับน้ำไม้แท้ครับเป็นเบิ้ง เปรี้ยวแท้งานเนี่ย ครับแล้วครับกินเลยครับ กินเลยครับกินเลย เปรี้ยว สุดๆ ผู้ใดว่าน้ำดอกไม้ว่าเปรี้ยวลองเบิ่งนะครับ สุดๆครับ เบิ่งเนื้อกับหูเนื้อขาวๆเนี่ย โคตรสม แล้ว ฟังนี่ลองกัดไปปาดปาดทิ้งแล้วนะ ตลอดมัน กัด เนื้อ สับกันครับ เพราะสับได้ทีแล้วครับ นี่เลย ไว้ก่อน กินทีเดียว นี่เลย ตอนเลยตอนใหญ่เลย ครับ จักกินมันก็เหมือนเลยเนี่ย หน่วยหนึ่ง เฮ้ย ของหอดแกนเนาะของแกนแล้ว อ๋อครับอันนี้ นี่ว่ากินเนี่ย กินสนิทพอ น้ำปลาลาดไปเลยครับ ส้ม เมนูแก้ง่วงครับแก้ง่วงแก้นอนหรือ ดีเป็นหยัง สั่ง โอ้โห ยันวาง เอา เออ ส่งครับ อืม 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 ลองไปเฮ็ด กินได้ครับเนี่ยง่ายๆครับต้องเฮ็ดเรื่องมากต้องไปจ้ำไปก้อยหรอก แซ่มปลา ผงรสน้ำตาล โจ๊กเนี่ยเลยจวดเลยเนี่ย กินก้อนกินเขาครับเนี่ยเขาให้กินอยู่ ไปกินหมกส้มก่อน เลย กินหมกส้มก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกินเขา นั่นกินข้าวก็แซ่บไว้กินหมกส้ม อืม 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 โอ้ย น้ำตาแตกให้เจ้า โอ้ย เมิบ โอ้ย ไอ เรียบร้อยครับ ใจง่วง หายง่วงอีกซางเลยเนี่ยเอาของแท้ของแท้ นี่ คลิปนี้ครับจบเพียงส่ำนี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปในคลิปต่อไปครับเด้อ สำหรับกับก้าวเข้ามา สวัสดีครับ